สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลก ไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะ 80-90% เลย ก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละ 2 ตัววันละ 2 คู่ตามกันมาได้นะครับช่วงนี้ฟุตบอลลีกใหญ่กลับมาเตะกันแล้วชอบเชียร์ฟุตบอลเชียร์ไปกับเราโปรโมชั่นเยอะมากค่าคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์แล้วสามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด 24 ชั่วโมงไม่พลาดนะครับคลิกเข้ามานะฮะเราจะไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะเอเวอร์ตันเปิดบ้านพบอาร์เซนอลนะอาร์เซนอลอยู่อันดับ 1บนตารางคะแนนของพรีเมียร์ลีกปีนี้เล่นดีจริงอาร์เซนอลนะเชียร์ได้ส่วนเอเวอร์ตันก็ มีแววนะมีแววกลับมาเล่นแชมเปี้ยนชิพอันดับ 19 นะราคาเปิดมาอาร์เซนอลลูกควบนะครับผลงานช่วงหลังเจอกันมาแล้ว 6 เกม เอเวอร์ตันชนะไป 2 เกมอาร์เซนอลชนะ 4 นะอาร์เซนอลเหนือกว่าอยู่นะครับช่วงหลังเล่นดีด้วยอาร์เซนอลนะ มาดูฟอร์มเจ้าบ้านกันหน่อยเย่าเยือน 10 เกมหลังของเอเวอร์ตันชนะเกมเดียวเสมอ 2 แพ้ไป 7 เกมนะบวก 2 เกมเสียไป 8% การบวก 20% เท่านั้นฟอร์มไม่ดีปลดโค้ชแล้วด้วย 10 เกมหลังล่าสุดเอเวอร์ตันในบ้านนะชนะ 2 ชนะพาเลซชนะเวสต์แฮมมีเสมอ 2 แพ้ไป 6 บวกไป 3 เสมอ 1 แล้วก็เสียไปถึง 6 เกมนะเปอร์เซ็นต์การบวกที่ 30% เย่าเยือน 20% นะโอ้โหนะ ไม่ไหวนะฮะมาดูอาร์เซนอลกันหน่อย10 เกมหลังล่าสุดอาร์เซนอลมีแพ้ 2 เกมนะอุ่นเครื่องแพ้ยูเว่แล้วก็แพ้แมนซิตี้นะครับมีเสมอ 1 โดยรวมแล้วชนะถึง 7 เกมฟอร์มดีมากอัตราการบวกใช้ได้เลยเสีย 2 เกมเสมอ 1 และบวกไป 7 เกมนะเปอร์เซ็นต์การบวก 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ฟอร์มดีบวกดีด้วย อาร์เซนอลเกมเยือนปีนี้ 10 เกมหลังล่าสุดมีแพ้ 2 นะเสมอ 1 ชนะไป 7 โดยรวมแล้วฟอร์มดีนะแล้วก็เสียไป 3 เกมเท่านั้นนะฮะแล้วก็เสมอ 1 ชนะไป 6 เกมเปอร์เซ็นต์การบวกเกมเยือนอาจจะ drop ลงมาหน่อยแต่ถือว่าโอเคแหละ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะเชียร์ได้นะอาร์เซนอลน่ะฟอร์มดีเปอร์เซ็นต์การบวกก็สูงด้วยนะยิงเกินราคาค่อนข้างหลายเกมเลย ราคาเปิดมาลูกควบใช่ไหม ลูกควบอาร์เซนอลได้ 1.9 นะครับอยู่เจ้าบ้าน 1.95 ถ้าต่อลูกเดียวอาร์เซนอลนะ 1.64 ลองได้เต็มนะครับผมมองว่าคู่นี้วัดใจอาร์เซนอลดีกว่าคิดว่า 2 ลูกน่าจะมีเว้ยลูกหนึ่งมีแน่นะมองแล้วว่าเกมรุกจัดจ้านแถมได้นักเตะใหม่มาด้วยมีอะไรให้เปลี่ยนเยอะเลยจอร์จินโญ่ใช้ได้เลยนะครับเชียร์ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะ ส่วนคู่ที่2อยู่ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะเป็นแอสตันวิลล่าเปิดบ้านพบเลสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านต่อครึ่งลูกนะก็อันดับคะแนนใกล้เคียงครับเจ้าบ้านอันดับ 11เลสเตอร์อันดับ 4ครับต่อตามส่งนั่นเลยในบ้านนะฮะ มาดูผลงาน 6 เกมหลังคู่นี้กันหน่อย เลสเตอร์ซิตี้ชนะไป2แอสตันวิลล่าชนะ3แอสตันวิลล่าดูดีกว่านิดหน่อยครับช่วง6เกมหลังนะ ก็เลสเตอร์มีปัญหาเรื่องการเงินนะติดหนี้เขานะคุณณวัฒน์นะและจำชื่อผิดขออภัยด้วยปลดหนี้ให้กับเลสเตอร์ไปแล้วนะ198ล้านปอนด์นะถือว่าตอนนี้เลสเตอร์ไม่มีหนี้ละ คงทำทีมได้สบายใจขึ้นครับสร้างทีมแล้วก็ซื้อตัวใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับ ก็ผลงานแอสตันวิลล่าเย่าเยือน10เกมหลังล่าสุดนี่มีชนะ4นะเสมอ2แพ้4ดูลงแล้วบวกไป4เกมเสียไป6เกมนะเปอร์เซ็นต์การบวก 40% เย่าเยือนแอสตันวิลล่านะครับ ส่วนแอสตันวิลล่าในบ้าน10เกมหลังล่าสุดนี่เสมอ2ชนะ4แพ้4ก็อัตราการบวก 40% บวกไป4เสียไป6นะ
Always thankful for something, don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at
มาดูเลสเตอร์ซิตี้นะ10เกมหลังล่าสุดมีชนะ3นะเสมอ2แล้วก็แพ้ไป5เกมบวกไป3เกมเท่านั้นช่วง10เกมหลังนะก็เสียไป6นะเปอร์เซ็นต์การบวกน้อย 30% เองส่วนเลสเตอร์10เกมหลังล่าสุดเกมเยือนมีชนะ6นะโอ้เกมเยือนเล่นดีกับแพ้ไป4บวกไป5เสีย5ก็50 50มองแล้วเลสเตอร์วันนี้ดูดีกว่านะมีโอกาสจบเสมอได้มีความมั่นใจแล้วก็ ฟุตบอลแม่งกำลังมีความมั่นใจปลดหนี้มานะขวัญกำลังใจกำลังดีนะน่าจะเรียกขวัญกำลังใจนะ ก็ราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกได้เต็มลองได้ 1.86 ผมว่าอยู่เลสเตอร์ซิตี้ลองครึ่งลูกดีกว่าคิดว่าเชียร์ได้เลยครับจัดเลสเตอร์ทีเด็ด2คู่วันนี้ชอบตามกันได้โปรโมชั่นเยอะมากค่าคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์รับทรัพย์สามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด 24 ชั่วโมงเลยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ